มาจากคลิปนี้เยโรสจะพาไปทำข้าวหมากสูตรของเยโรสเองนะคะ ขายมาเจ็ดปีแล้วค่ะนำข้าวเหนียวสองกิโลกรัมค่ะนำไปแช่นะคะ เป็นข้าวเก่าหกเดือนจ้า แช่ หกถึงแปด ชั่วโมงหรือข้ามคืนเลยจ้าและต่อจากนั้นนะคะเราก็นำมวยนะคะ ไปล้างน้ำให้เปียกชุ่มเลยนะคะ เป็นเคล็ดลับนะคะ เราจะใช้ซึ้งหรือว่าใช้หวดก็ได้ค่ะ แต่ต้องล้างน้ำแบบนี้ให้ฉ่ำแบบนี้เลยนะคะ เป็นเคล็ดลับที่ข้าวไม่ติดมวยจ้ะเพื่อนๆค่ะต่อจากนั้นพอล้างเสร็จแล้วนะคะ เราก็ซาวข้าวที่เราแช่นะคะ ล้างให้สะอาดนะคะนำไปใส่ในมวยค่ะ ให้ใส่ทั้งหมดเลยนะคะ และต่อจากนั้นนะคะเพื่อนๆคะเราก็ราดปากมวยนะคะ เพื่อความสวยงามข้าวจะได้ไม่ติดปากมวยค่ะ ต่อจากนั้นนะคะนำไปนึ่งนะคะ เปิดแก๊สหม้อนึ่งนะคะ เดือดเดือดนับไปสามสิบนาทีปิดแก๊สค่ะเพื่อนๆเทลงถาดค่ะ แล้วนำไปผึ่งพัดลมค่ะ ให้เย็นสนิทเลยนะคะ ห้ามอุ่นนะ ย้ำต้องเย็นสนิทค่ะเพื่อนๆค่ะ ต่อจากนั้นนะคะ เมื่อเราเย็นได้เรียบร้อยแล้วนะคะนำไปล้างด้วยน้ำสะอาดค่ะเพื่อนๆฟังขั้นตอนตรงนี้ดีนะ ต้องน้ำสะอาดค่ะ ใช้มือนะคะขยำนะคะ แบบนี้นับไปสามสิบครั้งสี่รอบต้องน้ำสะอาดนะ ถ้าน้ำไม่สะอาดข้าวหมากนะคะ จะไม่เป็นข้าวหมากจะเปรี้ยวบ้างนะคะ ขมบ้างนะคะ ต่อจากนั้นนะคะเพื่อนๆคะพอเราล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วก็กรองแบบนี้นะคะ ให้สะเด็ดน้ำค่ะ ให้น้ำหายหยดนะคะ ห้ามให้ชุ่มนะคะ และอย่าให้แห้งมากจนเกินไปค่ะ สะเด็ดน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆก็เทใส่กระมังค่ะ ที่เราจะเตรียมไว้นะคะ ต่อจากนั้นค่ะเพื่อนๆคะนำแป้งที่มาทุบนะสูตรของเยโรสหนึ่งโลต่อหนึ่งก้อนค่ะ ทุบให้ละเอียดแบบนี้นะคะ และนะคะต่อจากนั้นนะคะเราก็นำแป้งไปโรยนะคะ ที่ข้าวค่อยๆโรยนะคะโรยไปทีละหน้าค่ะเพื่อนๆคะเขี่ยไปทีละหน้านะคะ ให้ทั่วๆนะคะ ย้ำต้องทั่วๆนะคะเพื่อนๆคะค่อยๆเขี่ยไปนะ เพราะว่าถ้าสมมติว่าเราทำไม่ทั่วนะคะ ไม่ทั่วถึงกับข้าวนะ ข้าวเราจะไม่เป็นข้าวหมากหรือเป็นไม่เสมอต้นเสมอปลายนั่นเองค่ะเพื่อนๆคะการทำข้าวหมากต้องพิถีพิถันเน้นความสะอาดเป็นหลักไม่งั้นนะคะข้าวหมากเราจะไม่เป็นค่ะ วิธีของเยโรสนี้เป็นวิธีที่ละเอียดและทำขายมาเจ็ดปีแล้วค่ะ สามารถที่จะทำขายได้เลย เสร็จเรียบร้อยนะคะ เอาใส่กระปุกขนาดที่เยโรสใส่นี้เป็นเจ็ดออนนะคะ ขายยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบได้เลยแล้วแต่ตลาดจ้าใครจะใส่หม้อไว้กินก็ได้เลยนะคะนำขายไปได้เลยจ้าทุกเรื่องค่ะจะทำกินทำขายนะคะ หรือทำนะคะ กินในครัวเรือนต้องบอกว่าอร่อยอร่อยมากเลยค่ะ ต่อจากนั้นนะคะเพื่อนๆคะนำไปนะคะ ตั้งไว้นะคะ ให้ครบสามคืนห้ามใส่ตู้เย็นนะ ครบสามคืนค่ะเพื่อนๆคะสามคืนจะอร่อยจะกินได้ตั้งแต่สองคืนแล้วค่ะสามคืนอร่อยอร่อยพร้อมขายพร้อมชิมอื้อหือ กลืนน้ำลายฉ่ำแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆคะต้องบอกว่านะคะอร่อยอร่อยมากค่ะ สูตรนี้ไม่มีน้ำตาลนะคะ แค่แป้งกับข้าวเหนียวก็อร่อยเวอร์วังแล้วค่ะ ถ้ายังไงนะคะยายโรสจะใส่นะคะพิกัดแป้งไว้ที่ตะกร้านะจ๊ะอร่อยมาก